สวยมากเลยอ่ะบรรยากาศหุย เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก ต่อไปเป็นเมนูสเต็กนะคะสเต็กของจอยเป็นสเต็กปลาดอรี่นะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวจอยจะพาเพื่อนๆไปดูอีกโซนนึงนั่นก็คือโซนดาดฟ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จอยพาเพื่อนๆมาเที่ยว ร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านนะคะซึ่งเป็นร้านประจำของจอยเองเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยจอยเคยมารีวิวร้านนี้แล้วแต่ว่าเขามีการปรับปรุงมีการเพิ่มโซนต่างๆมาเยอะมากและรอบนี้จอยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าโซนที่เขาเพิ่มมาใหม่นะคะสวยมากทุกคนและเดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปดูกันนะคะก่อนที่เราจะพาไปดูด้านในนะจอยขอพาเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะป่ะไปดูกันค่ะว่าสวยขนาดไหน ด้านซ้ายมือของจอยนะเป็นโซนที่เราอ่ะจะสั่งเข้าไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารตรงนี้ได้เลยพอเข้ามาแล้วไปสั่งเครื่องดื่มก่อนแล้วก็เราก็ออกไปเดินเล่นถ่ายรูปชมวิวชมบรรยากาศด้านนอกได้เลยเพราะว่าที่นี่เขามีเครื่องไวเลสที่จะมีสัญญาณแจ้งเตือนตืดๆเวลาที่ได้เครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วพอเราได้สัญญาณแล้วได้ยินสัญญาณเราก็เดินกลับเข้ามาเอาเครื่องดื่มได้เลยค่ะทุกคนป่ะเดี๋ยวจอยพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันต่อค่ะ ตรงโซนนี้เป็นโซนที่ลูกสาวคนเล็กของจอยชอบมากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเขาจะชอบมานั่งไกวชิงช้าตรงนี้ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวจอยพาไปดูโซนใหม่ๆกันต่อค่ะ ตรงนี้จะมีเป็นถนนแยกซ้ายกับขวาด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าโซนใหม่ที่จอยพูดถึงนะอันนี้อยู่ด้านนี้นะคะแต่ว่าจอยจะยังไม่พาไปนะ ขอพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน ว้าวทุกคนตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่เอาไว้ถ่ายรูปเล่นได้ด้วยแล้วก็ยังมีโต๊ะมีเก้าอี้ไว้นั่งสำหรับเข้ามาดื่มน้ำหรือว่าเข้ามาพักผ่อนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีที่ถ่ายรูปหลายมุมเหมือนกันนะคะทุกคนขาเห็นไหมมีกระเช้าให้นั่งด้วยแล้วก็ทางซ้ายมือของจอยนะก็จะมีบ้านมีกระต๊อบนะแล้วก็ขวามือก็เป็นโต๊ะให้เรานั่งไปดื่มน้ำทานข้าวกันได้นะคะก็คือบรรยากาศแถวนี้บอกเลยนะคะว่าลมเย็นสบายมากแล้วก็ถ่ายรูปได้ฟินๆค่ะเห็นไหม เห็นไหม โพสได้หลายแอคเลยนะ อ่าเดี๋ยวจอยพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่จอยอยากพาไปดูดีกว่าทุกคนค่ะนะไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะทางเข้าไปไฮไลท์ของจอยที่จอยบอกนะทุกคนแล้วจากที่จอยสังเกตนะคะคนที่เข้ามาในร้านเปเป้นะส่วนใหญ่สั่งเครื่องดื่มแล้วก็จะเดินเลยไปเลยไปถ่ายรูปทางด้านหลังอย่างที่จอยพาไปเมื่อกี้เนาะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนแวะเข้าไปด้านในอ่ะจอยก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าใครไม่ได้แวะเลี้ยวขวาเข้าไปเนี่ยค่ะคือพลาดมากนะป่ะเดี๋ยวจอยพาเข้าไปดูว่ามันสวยขนาดไหนเพราะมันสวยจริงๆทุกคน ถึงแล้วค่ะโซนใหม่ของร้านเปเป้นะก็ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเดินที่มันสามารถเดินเป็นวงกลมได้เลยนะไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะและตรงกลางทางเดินเนี่ยก็จะเป็นโซนที่ไว้สำหรับนั่งกินข้าวนั่งแบบว่าจิบเครื่องดื่มได้เลยนะคะแล้วก็ที่นี่นะเขามีจุดไฮไลท์ก็คือว่าเขาจะมีน้ำตกแล้วก็มีเป่ามีบ่อปลาคาร์ฟด้วยค่ะทุกคนค่ะและที่สำคัญนะคะก็จะมีนักดนตรีเล่นสดวันเสาร์และก็อาทิตย์นะคะเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายสามนะเดี๋ยวจอยพาไปดูบ่อปลาคาร์ฟและน้ำตกกันค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นโซนกินข้าวด้านในที่จอยบอกนะคะแล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยซึ่งบ่อปลาคาร์ฟนะน้ำใสมากปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากแต่ว่าที่นี่ไม่มีให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะเพราะจอยเคยไปเห็นที่อื่นนะเขาจะบอกว่ามีปลาเข้ามากรูมาเลยเวลาที่เราไปเดินไปใกล้ๆบ่อเนาะแล้วก็ที่ทุกคนเห็นบรรยากาศของต้นไม้ทั้งหมดที่เห็นอยู่นะคะเป็นต้นไม้จริงทั้งหมดนะไม่ได้บอกว่ามีแต่งเป็นต้นไม้ปลอมแทรกนะคะบรรยากาศคือให้ความร่มรื่นดีมากๆเลยสวยมากเลยอ่ะบรรยากาศหุยมีความสุขมากๆเลยเนาะ นี่เดี๋ยวจอยพาไปดูน้ำตกนะเพราะว่าน้ำตกของที่นี่นะคะเขาจัดไว้สวยมากๆคือแบบเหมือนน้ำตกจริงๆทุกอย่างอ่ะมีแบบมีตะไคร่น้ำมีมอสเกาะด้วยอ่ะแบบ โอเคไปดูกันค่ะ ทุกคนเห็นไหมน้ำตกอ่ะสวยมากๆอย่างที่จอยพูดเลยใช่ป่ะและคิดดูนะ ในหินก้อนหินเนาะตรงก้อนหินเนี่ยเขาก็จะมีตะไคร่น้ำขึ้นสีเขียวแบบ คือแบบว่ามันให้บรรยากาศแบบเป็นธรรมชาติจริงๆเหมือนน้ำตกจริงๆอ่ะทำได้สวยมากทำได้เป็นธรรมชาติมากๆเนาะแล้วบรรยากาศโดยรวมอ่ะคือดีมากเรานั่งมานั่งถ่ายรูปหรือว่าแค่มานั่งแบบรับบรรยากาศเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเย็นสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนที่จอยมาตอนนี้นะจอยมาถ่ายช่วงเช้าทุกคนพอช่วงเช้าเนี่ยแดดจะมาจากทางขวามือของจอยเนาะมันก็จะให้เป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะแต่ว่าจอยอ่ะเคยมาช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นเนี่ยพระอาทิตย์จะตกด้านนี้ใช่ไหมแสงก็จะมาจากทางด้านนี้แล้วก็จะมีแสงอาทิตย์อะลอดช่องมาแบบว่านะจากต้นไม้จากใบไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะสวยมากๆก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยเนาะสวยมากจริงๆและเนี่ยเห็นปะ ยิ่งมีละอองน้ำฝอยๆขึ้นมาแบบนี้นะคะให้บรรยากาศชุ่มชื้นแบบ เนาะสบายใจอ่ะอืมแล้วดูนะทุกคนดูดิเห็นปะ มา โอ้ มีต้นเขาเรียกว่าอะไรนะต้นมอสเหรอจอยก็ไม่ไม่แน่ใจเนาะอาจจะพูดผิดก็ได้นะแต่ว่ามันขึ้นตามก้อนหินเลยอะ่ะมันไม่ใช่แค่แบบเอาก้อนหินมาแล้วมาวางโป๊ะจัดฉากสวยๆนะอันนี้ไม่ใช่ นะแต่ว่าเขาคำนึงถึงรายละเอียดปลีกย่อยอ่ะคือการจัดสวนที่เนี่ย มันใช่เลยสวยมากจริงๆไม่รู้จะใช้คำไหนเกินค่ะคำนี้อีกแล้วอ่ะทุกคน นะใครยังไม่ได้มา ใครยังไม่ได้มาดูโซนใหม่ของ เปเป้ Coffee Garden นะคะให้มาเลยนะไม่มานี่พลาดเลยนะหรือถ้าเกิดว่าใครมาแล้วแล้วไม่ได้มาดูโซนนี้นะจะบอกเลยนะคะพลาดมากอ่ะโอเคจอยเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวจอยไปสั่งเครื่องดื่มแล้วไปหาอะไรกินก่อนปะค่ะเราไปดูโซนสั่งเครื่องดื่มกัน ดูบรรยากาศรอบๆกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปรากฏว่าตอนนี้หิวแล้ว ทั้งหิวข้าวทั้งหิวน้ำเลยทุกคนก็เดี๋ยวจอยพาไปสั่งเครื่องดื่มและอาหารข้างในกันค่ะ ใส่แมสนิดนึง สวัสดีค่ะ ได้เวลาสั่งอาหารกับเครื่องดื่มแล้วค่ะทุกคน ขอใส่แมสนะ ตอนนี้ที่นี่มีเมนูอะไรใหม่บ้างคะ
ตอนนี้มีตอนนี้มีสเต็กค่ะสลัดสปาเกตตี้มาใหม่
มีสเต็กนะทุกคนค่ะ มีสเต็ก มีสลัด แล้วก็มีสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็เมนูไหนที่ขายดีมากๆเลยคะ
ถ้าขายดีตอนนี้ก็จะเป็นพวกอาประเภทยำแล้วก็ สามชั้นทอดน้ำปลา
อ๋อ ขายดี
แล้วก็เป็นปลาปลาทับทิมทอดตะไคร้
อ๋อ ค่ะ ขายดีทุกคนที่ใครมาแล้วนะ พลาดไม่ได้เลยนะของที่นี่นะคะ ก็คือประเภทยำ แล้วก็เนี่ยปลานะคะ ปลาทับทิมยำตะไคร้ทุกคนหา แล้วก็มีปลากระพงทอดน้ำปลาด้วย พลาดไม่ได้นะ อ่ะแต่เดี๋ยวจอยจะกินอะไรดีแล้ววันนี้ เอาสเต็กใช่ไหมอ่าสเต็กอะไรดี ตากล้องคะ ตากล้องจะกินสเต็กอะไร เอาหมูแล้วกันเนาะ มีอะไรมั่งสเต็กไก่ อ๋อ มี เอา pork chop หมูค่ะ แล้วก็ของจอยขอเป็น สเต็กปลาดอลลี่แล้วกันค่ะ แล้วก็เครื่องดื่ม เครื่องดื่มเมนูปกติของจอยเลย <laughs> อ่าน้ำส้มคั้นเนี่ยที่นี่เขาจะมีน้ำส้มคั้นด้วยนะคะแล้วมีทุกวันไหมคะหรือว่า
น้ำส้มค่ะ มีส่วนมากจะมีทุกวัน
อืมส่วนมากจะมีทุกวันนะทุกคน แล้วก็ของพี่เก่งเอาอะไรเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วค่ะ นี่ อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดมานี่ตามมาตากล้องตามมา นอกจากมีอาหารมีเครื่องดื่มแล้วยังมีขนมด้วยทุกคน อร่อยมากนะ ที่จอยกินประจำเลยนะคะบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก เมนูประจำนะ อืม แล้วก็นี่จริงๆอันเนี้ยจอยยังไม่เคยลองนะทุกคน ตากล้องบอกว่าจะเดินไปตรงไหนตั้งนะ <laughs> อ่ะอันเนี้ยจอยยังไม่เคยลองเลยนะ น้ำช่อมะพร้าว
ขายดีมาก
ขายดีมากใช่ไหมคะจริงๆแล้วสรรพคุณเขาประมาณไหนอะคะ
อ่าก็จะมาอ่าควบคุมความดัน
ควบคุมความดัน
ค่ะแล้วก็เบาหวานคนที่เป็นเบาหวานทานได้เพราะจะหวานธรรมชาติ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในเลือด
อ๋อ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดเบาหวานความดันดื่มได้ค่ะทุกคน อ่ะลองสักแก้วลองสักขวดหนึ่ง นะคะ ด้วยนะ โอเค แล้วก็ที่นี่นะคะเขาจะมีเครื่องจะเป็นเครื่องไวเลสนะคะเวลาที่เครื่องดื่มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะมีสัญญาณแจ้งไปนะดังตืดตืดตืดเราก็มารับได้เลยแล้วก็ใครที่เข้ามาถึงนะคะจะมาสั่งอาหารมาสั่งเครื่องดื่มก่อนก็ได้แล้วก็ไปเดินเล่นนะเหมือนอย่างที่จอยบอกตอนแรกเนาะไปเดินถ่ายรูปกันให้เรียบร้อยนะคะ หิวเหนื่อยแล้วก็ค่อยมานะค่อยมากินมาเติมพลังกันต่อแล้วก็จะกลับไปถ่ายรูปต่อก็ได้นะคะทุกคน อ่ะโอเคค่ะไปเดี๋ยวจอยไปรออาหารต่อแล้ว ตอนนี้จอยก็สั่งอาหารเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆแล้วอ่ะของที่เนี่ยเปเป้ Coffee Garden นะคะเขาจะมีโซนห้องแอร์ที่เป็นโซนที่จอยไปสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารเมื่อกี้เนาะก็คือเราจะนั่งแบบในห้องแอร์เย็นๆสบายๆก็ได้หรือจะขยับออกมานั่งด้านนอกที่อยู่หน้าห้องแอร์ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าจอยเลือกที่จะมานั่งโซนใหม่ตรงนี้เพราะว่าบรรยากาศตรงนี้ดีมากๆเนาะเย็นสบายลมพัดอ่อนๆนะคะแล้วก็มีเสียงน้ำตกมีเสียงน้ำไหลมีปลา ว่ายแบบโอ้โหถ้าเกิดว่าใครมากับครอบครัวนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบที่เด็กๆชอบหรือถ้าเกิดว่าใครมากับแฟนมากับเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ feel feel นะแล้วก็อย่างที่จะบอกนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยเขาจะมีเล่นดนตรีสดให้ด้วยนะคะเวลาเสาร์วันเสาร์กับอาทิตย์นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันธรรมดาแบบนี้นะคะปกติก็จะมีเปิดเพลงคลอคลอเบาๆนะแต่ว่า ในช่วงที่จอยมาถ่ายทำอยู่เนี้ยนะคะจอยจะไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคนนะคะก็มันก็อาจจะเงียบๆไปนิดนึงเนาะแต่ถ้าใครมานะก็จะได้ยินเสียงเพลงคอคอไปด้วยนะนั่งแบบบรรยากาศดีๆมากเลยนะเดี๋ยวก่อนช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะรออาหารมาแล้วเดี๋ยวจอยมาชิมให้ดูกันค่ะ มาแล้วค่ะสเต็กกับเครื่องดื่มที่จอยสั่งนะทุกคนเมื่อกี้จอยแอบสั่งน้ำช่อเนี่ยใช่ไหมช่อนมะพร้าวใช่ไหมเออลืมชื่อซะงั้นนะคะแต่ว่าตอนสั่งอ่ะเป็นขวดใช่ไหมแต่ว่าพอเวลาเขาเสิร์ฟมานะคะเขาจะเสิร์ฟมาใส่แก้วแบบนี้ค่ะทุกคนขอชิมก่อนนะ อืม มันมีแบบความหวานนิดๆแล้วก็มีความหอมๆมีเหมือนแบบ จะว่าไม่ไหม้ แบบเหมือนเป็นกลิ่นไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็ไม่เชิงนะทุกคนแต่ว่าเป็นรสชาติที่กำลังแบบกลมกล่อมแล้วก็พอดีนะคะถ้าแบบถ้าเปรียบเทียบกับน้ำตาลสดนะแถวแถวบ้านที่เคยกินนะคะมันก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าหอมขึ้นคอขึ้นมาหน่อยๆนะคะอร่อยอะแถมได้ประโยชน์ด้วยนะคะทุกคนใครจะซื้อนะคะอย่าลืมนะซื้อไปชิมได้เลย แล้วก็สำหรับอันเนี้ยนะตัวนี้นะคะน้ำน้ำส้มคั้นเนี่ยจอยกินประจำอยู่แล้วนะคะของที่นี่นะคะเขาจะเป็นน้ำส้มที่คั้นมานะคะทุกคน เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก ส่วนกาแฟนะคะไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ากาแฟเนี้ยกินประจำอยู่แล้วจะ กาแฟของเปเป้นะคะเขาจะค่อนข้างหอมแล้วก็อร่อยนะคะก็ ไม่ชิมละกัน เพราะว่าเป็นของพี่ตากล้องเขา ต่อไปเป็นเมนูสเต็กนะคะสเต็กของจอยเป็นสเต็กปลาดอรี่นะคะทุกคน นี่จานใหญ่มากเลย แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะเป็นเฟรนช์ฟรายนะแล้วก็เป็นน้ำสลัดนะคะมีสลัดเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่าจะแบบว่า รสชาติเป็นยังไง อืม อร่อย <laughs> มีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในอยู่นะคะแล้วก็น้ำซอสนะคะที่ราดมาถือว่าแบบมันลงตัวมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ pork chop นี่ นะ เขาเลื่อนมาตรงนี้นิดนึง จานใหญ่มากอ่ะ อ่ะ นี่นะคะวิจานใหญ่แล้วก็จัดจานได้สวยมากเลยเห็นไหมทุกคนน่ากินนะเนาะสีสันแบบทั้งผักนะคะผักเนี่ยที่อยู่เห็นไหมสีสันของผักก็สดใสมากแล้วก็น่ากินมากเลยอะ อ่ะเดี๋ยวจอยมาลองชิม pork chop นะคะ ขออนุญาตตากล้องนิดนึงนะกินนิดนึง หรือจะไม่กินดีไม่ได้ต้องชิมค่ะ อืม อ่ะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ชิมก่อนนะ ชิมน้ำซอสนิดนึงนะคะ อันนี้นี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ยั่วทุกคนนะคะแต่ยั่วตากล้อง อืม ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนแล้วก็ น้ำซอสที่ราดมาด้วยอ่ะ จอยคิดว่าน้ำซอสที่ราดมาด้วยกำลังดีนะคะ ก็สำหรับที่ใครแบบเอ้ยชอบ pork chop นะคะก็เนี่ยอันนี้ดีมากนะเหมาะนะคะแต่ว่าจอยเป็นคนชอบเมนูปลาไงจะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าคนที่ชอบหมูชอบเนื้อนะคะก็น่าจะชอบแหละสำหรับเมนูนี้นะคะโอเคเดี๋ยวจอยขอเติมพลังกันก่อนแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะทุกคน กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาละกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายกินผักนะคะอาจจะบ่นจอยนิดนึงว่าทำไมจะไม่ยอมกินผักเนาะผักก็แพงนะ <laughs> บางทีจอยไม่ค่อยชอบกินผักอะค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวจอยจะพาเพื่อนๆไปดูอีกโซนหนึ่งซึ่งเป็นโซนที่เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยมาร้านเปเป้นะคะอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่ามีด้วยนะแล้วก็หลายๆคนนะคะก็ไม่เคยขึ้นไปดูนะคะนั่นก็คือโซนดาดฟ้าของร้านค่ะแต่ปกติแล้วนะโซนดาดฟ้านะคะถ้าตอนกลางวันก็อาจจะบอกอาจจะไม่เหมาะนิดนึงนะแต่ถ้าใครมาช่วงเย็นๆนะคะขึ้นไปดูอ่ะน้ำก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งแต่ว่าบรรยากาศนั้นจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจอยพาขึ้นไปดูกันค่ะ ด้านขวามือของจอยนะคะจะมีห้องน้ำด้วยนะทุกคนจะแยกมีห้องน้ำชายกับหญิงนะคะ ดาดฟ้าของร้านนะคะจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะเดินขึ้นไปตรงนี้ค่ะนี่ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนเรามองจากมุมสูงอะค่ะแล้วก็จริงๆอย่างที่จะบอกนะว่าจอยอะมาช่วงตอนกลางวันนะคะถ้าเกิดว่าช่วงตอนกลางคืนช่วงเย็นๆเนี่ยนะพระอาทิตย์ก็จะตกตรงนู้นค่ะมุมนู้นเลยเนี่ยอืมแต่ว่า ช่วงเวลาที่จอยมาอัดคลิปตอนนี้นะคะมันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะหน้าฝนเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะตกช้าหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใครมาช่วงหน้าหนาว นะถ้ามาช่วงหน้าหนาวนะคะดวงอาทิตย์จะตกฝั่งนู้นเลยแล้วมันจะเป็นเหมือนดวงอาทิตย์อ่ะรับขอบแบบขอบต้นไม้ไปเลยอะค่ะก็จะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะใครที่เข้ามาที่ร้านเปเป้นะคะลองมาถ่ายรูปวิวด้านนี้ดูนะเพราะจอยบอกเลยว่า มันเป็นวิวที่ไม่ค่อยมีคนเขาถ่ายกันนะอย่าลืมนะคะถ่ายลงนะลงเพจนะคะหรือว่าก็ถ่ายลงเฟซตัวเองเอ้ยลงอ่าลงเฟซตัวเองแล้วก็แท็กมาที่เพจนะคะเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เปเป้ Coffee Garden เปิดเวลา เก้าโมงจนถึง หกโมงครึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าควรจะปิดช่วงไหนนะคะปิดตอน หกโมงนะใครที่แบบว่าอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะก็ไปสั่งก่อนได้แล้วก็เปเป้นะเขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะแต่ถ้าใครนะแบบเอ้ยกังวลว่าจะชัวร์ไม่ชัวร์นะคะก็ให้เข้ามาดูในเพจของร้านก่อนได้นะ ร้านนะคะจะอยู่ตรงตำบล นิคมสร้างตนเองนะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะจะอยู่เส้นถนนพหลโยธินที่จากพระพุทธบาทไปลพบุรีนี่เองค่ะถ้าเกิดว่าจากพระพุทธบาทมานะจะอยู่ด้านซ้ายมือแต่ถ้าเกิดว่ามาจากลพบุรีจะอยู่ขวามือนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาผ่านมาแถวนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะแวะที่ร้านเปเป้ได้เลยนะที่นี่มีหลากหลายบรรยากาศเนาะอาหารเครื่องดื่มนะคะมีได้ครบรสชาติเลยนะใครที่ยังไม่เคยมานะคะอย่าลืมนะอย่าพลาดที่จะแวะมาที่ เปเป้ Coffee Garden ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่อง Joy Style Chili นะคะฝากกดติดตาม Subscribe ได้นะจะได้ไม่พลาดเวลาที่จอยลงคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย